โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม GenshinImpact กันนะฮะ
Nope.
แล้วก็วันนี้นี่เป็นวันที่ผมรอคอยมากเลยนะเนื่องจากเฉินเหอ rerun นั่นเองพร้อมกับอายากะ ใครที่ยังไม่มีตัวละครเฉินเหอเนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เสริม damage น้ำแข็งเนี่ยได้เยอะดีมากๆเลยนะฮะการเล่นการปั้นอะไรนี่ก็ง่ายด้วยแค่แบบเราทำพลังโจมตีให้มันฝูงๆเยอะไปก่อนนะแค่นี้เราก็ buff ตัวน้ำแข็งได้ damage แรงๆแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ <laughs> ฟื้นฟูพลังงานนี่ขาดไม่ได้เลยนะถ้าได้สัก170นี่คือแบบผมน่าจะพอใจอะ แต่วันนี้นะหาสาระของเราเลยก็คือผมจะมาเปิดเอาอาวุธให้กับน้องเฉินเหอของผมนั่นเองนะ เพราะว่าไหนๆก็ rerun มาแล้วนะนานๆทีมาทีด้วยนะตัวเนี้ยซึ่งที่เปิดนี่ผมก็มีได้แค่60โลแค่นั้นนะเพราะว่าล่าสุดที่เราเปิดตู้ที่แล้วไปนี่ก็หมดไปกับเตย่าแล้วก็อาวุธประจำตัวไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ไม่ได้เล่นด้วยนะตัวละครนั้นเนี่ย
Nope.
ก็ยังคิดอยู่ว่าโอ้มันเอามามันจะคุ้มไหมวะเนี่ยแต่ก็ นะมันตัวแรก็เอาไปเถอะ เดี๋ยวเรามาทำ วิถีแห่งพรก่อน แน่นอนว่าถ้าผมจะเอา Calamity Killer นี่ผมต้องแทงสวน <laughs> ผมแทงสวนทุกรอบเลยนะตัวอาวุธผมอะ ดังนั้นเราจะเลือกเป็น Misfiter โอเคกำหนดเรียบร้อย อ่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะ เราไปเริ่มกันเลยแล้วกันคลิปนี้เดี๋ยวเปิดไปสัก9ครั้งก่อน จะได้เหลือ50เราจะได้แบบจัดทีเดียวรู้เรื่องเลย ไปเปิดทีละ10ไง โอเคล่าสุดนี่คือไม่มีประวัตินะฮะ อย่าลืมผมไม่มีการเก็บ stack ไว้ นี่คือแบบเปิดจาก1ใหม่เลย แต่มันจะออกก็ตอนสักโลที่70แต่ผมก็หวังว่ามันน่าจะได้สัก60นะ <laughs> น่าจะออกทองให้ผมได้แล้วไหม แล้วก็ส่วนอาวุธ4ดาวนี่ก็อยากได้หอกฟาโวมาก มันมีตัวละครใหม่ชื่อมิกามาด้วยนะฮะ แต่ผมคงจะไม่มีโอกาสได้หรอก เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วปะโอ้หมดไปฟรีแล้ว นี่อันที่6จัดไปอีก4โล ค่อยเปิดทีละ10เฮ้ยนี่ไม่ออกม่วงเลยเหรอ โอ้สักม่วงได้ไหม โอ้โห เปิดไปโคตรเยอะ เอาอีก2โล ออกให้ชื่นใจหน่อย ธนูฟาโวเหรออ่ะก็ยังดีอ่ะยังดี อย่างน้อยดาบแฟกก็ได้นะ เป็นไม่ได้นะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เดบิว เดบิวนี่คือเกลื่อนตู้แล้วโอเคเหลือ50แล้วล้วนงั้นเราก็เปิดเทเลเฟบเลยจัดไปครับ มาเถอะหอกพี่ขอ ออกม่วงอยู่แล้ว ผมไม่เคยมาไวเลยเว้ย ภูมะ
Nope.
ตู้อาวุธนะภูมะมาทำไม เย้ จัดไปอีก10ทองเฮ้ยเอาจริงดิ โอ้ ทำไมออกไวจังวะ ถ้าได้อาวุธเฉินเหอนะก็คือผมไปเปิดเอามิกาเลย ก็หวังว่าจะได้มิกา อุ้ยโหมาทำไมเดบิว อุ้ย อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะไม่เอาไม่ชอบ โอ้โห แม่งเอ้ยแทงสวน แทงสวนจริงๆ ให้ตายเถอะ มีอีกทองไหมไม่มีด้วย โอ้แล้วผมเหลืออีกแค่30อ่ะผมไม่มีโอกาสได้แบบคารามิตี้แล้วอ่ะ ได้มิสปีเตอร์มาแทน เอาไป ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเฮ้ย เดี๋ยว ถ้ามันออกมิสปีเตอร์อีกรอบหนึ่งนะมันจะเป็นอะไรที่บ้าบอจะจัดเลยนะเดี๋ยวคนที่เขาเปิดได้อายากาศแล้วเขาไม่ได้ดาบนี้นี่คือแบบ น่าจะเกลียดผมอะ ไป ยาวนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ออกแบบสองทองติดเนี่ย ขอเธอขอเธอ เออโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับโอ้ขอบคุณมากเลย โอ้ยโอเคดาบแฟกมาเพิ่มดีครับ สบายใจแล้ว ดีมากต่อไปเราไปเอามิกาดีกว่าทุกคน โอ้นี่ออกสองธงแล้ว ออกสองธงเลยไหม ถ้างั้น เอามิกะ หรือไม่ก็ขอฟูคอก็ได้ อย่าออก5ดาวนะขอร้องอันนี้ฟาร่าเลย คือไม่ได้อยากให้ออก5ดาว มิกะมิกะอุ้ยลีนเฟอร์เชอร์มา ดาบเกลือแต่ก็ไม่เกลือนะเปิดโถใช้ได้ มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกเถอะ โอ้น่าจะไม่มีว่ะ โอ้ฟูคอร์สมาโอเคได้อยู่ได้อยู่ ฟูคอร์สผมเพิ่งจะแบบ ปีหนึ่งอะน่าเกลียดจัดอะ ไป10โลสุดท้ายครับ ขอให้ได้มิกะ มา ไม่ข้ามไม่ข้าม สมุดมังกรนี่ก็เกลือจัด โอเคไปยาว มิกาเถอะ มิกะ มิกะ มิกะโอเคอุ้ยวันนี้วันอะไรวะ หวังอะไรก็ได้ดั่งใจหมดอ่ะวันเนี้ย อีกตัวไหม โอ้ตัวเดียวพอละ หมดโลหมดเรียบร้อย แต่คุ้มนะ59โลเรานี่เปิดอาวุธออก2ทองแล้วก็ เปิดได้ไม่กามา1ตัวแล้วก็ฟูลคอร์สมาเนี่ยเอ้ยโอเคโอเคชอบชอบ โอเคเรียบร้อยผมเตรียมของอาวุธไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วอะ เดี๋ยวเราจะไป test อาวุธกันเห็นก็บอกว่าบิทงวดนี้ยากด้วยนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ลองด้วย ก็เดี๋ยวค่อยพาไปลองกันแล้วกัน ตอนนี้ทำอาวุธให้เต็ม90ก่อน หมดค่าตีอาวุธไป น่าจะ800,000อะ โอ้นี่อีก270,000โอ้เรียกได้ว่าจนจัด โอเคเรียบร้อย หมดปัญหา เพิ่มมาเป็น 4,100 อุ้ยเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะ เป็นอาวุธที่แบบโจมตี base พื้นฐานเยอะมาก แต่ว่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์น้อย แต่ก็โอเคละ ได้มาแล้วก็โอเคดีมาก ชอบ ฟูคอร์ส <laughs> ดูฟูคอร์สผมC1โคตรน่าเกลียดอะ โอเค C2ยังดี แล้วก็ไหนมิกาวะ มิกานี่ผมก็เตรียมของมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือแบบใส่เป็น4นบเลส แบบเอามา buff โดยเฉพาะ buff ยูล่าอะไรเงี้ย โอเค อาวุธถือฟาโว artifact ใส่เซตนี้นี่ถูกไหม แต่ผมว่ามันเข้ากับตัวละครดีอะเวลาเปิดไม้ตายปุ๊บก็แจก attack ไปอีก 20% ให้กับยูล่าอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ buff ตีกายภาพด้วยผมว่าก็โอเคนะ ถึงแม้ว่าเลือดมันจะไม่ได้เยอะก็เหอะ แต่อย่าลืมว่าตัวละครนี่เป็นตัวละครสาย heal บวก buff ใช่ไหมเท่าที่ผมรู้มา โอ้แล้วก็ใบเอาเวลผมนี่คือแบบ ไม่น่าพออ่ะ ไม่น่าถึงเลเวล90อ่ะ คงจะได้แค่อย่างมากก็คือเวล80ไปก่อนแล้วกันนะ
りがとうございます。
โอเค เวล80/90เอาแค่เลื่อนขั้นพอไว้ก่อน เดี๋ยวมีใบเอาเวลเราค่อยมาต่อ เพราะตอนนี้ใบเอาเวลผมเหลือแค่นี้ละทำอะไรไม่ได้ เลือด 35,000 ก็ไม่ได้แย่ใช่ไหม ฟื้นฟูก็173อันนี้คือพอกันหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ผมว่าส่วนตัวก็โอเคแล้วแหละ คือถ้าเราจะเล่นสายเลือดแบบเต็งๆก็คงจะไปใส่เซตเทนาเซตี้แล้วมั้ง ถ้าอย่างนั้นน่ะ แต่นี้ก็อ่ะ ตามนี้แหละ ดีละ ตีเนี้ย เท่จัด แต่ผมไม่ค่อยชอบเล่นตัวละครชายนะ <laughs> ได้ยินชื่อไม่กายครั้งแรกคิดว่าเป็นตัวละครแบบหญิงผมทองที่ไหนได้แม่งเป็นผู้ชายหัวทองเหมือนกัน แต่ก็เอาเล่นกับยูล่าได้ก็ดีแล้ว
Nope.
มาห้อง12สักที ไหนดูสิ เฮ้ยนี่อบิสน้ำแข็ง ส่วนนี้ตัวน้ำข้างล่างตัวเป็นอายากาศละ แล้วก็ไหนมันลีลาเพราะอะไรวะ มากุไม่ใช่ โอ้ ไอ้นอนนี่ลีลาจริง มันไม่ได้เก่งนะ แต่ว่า มันทำให้เราเสียเวลาแล้วเราจบดาวไม่ครบไง ที่สำคัญเลย เราต้องจบให้ได้ก่อนกี่นาทีเนี่ยแหละ ถึงจะได้แบบ3ดาว ตัวพวกนี้ไม่เคยเจอ ถ้างั้นก็ข้างล่างก็ลองที่อายากาดูก็ได้ ไปลองอาวุธให้เฉินเหอด้วยเลย อายากาเฉินเหอ เดี๋ยวผมเอาฟิงชิวไปแล้วกันนะ อีกตัวหนึ่งก็ โอเคเดี๋ยวคาฟิฮะไปไหม คาฟิฮะก็ได้นะ ไม่ต้องฮิวอ่ะ ไป ตามนั้นแหละ <laughs> ส่วนข้างบนนี่ โอ้ต้องไฟจัดว่ะ เอาตัวไฟไปแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นก็เอาตี้หัวเต่าไปก็ได้ ของไฟไหม ไฟเดียวพอไหมปะ ไม่เอาดีกว่า เอาเบเนตเฟียลิงไว้ดีกว่า เบเนตเฟียลิง แล้วก็ให้เยหลันไปด้วย ไรเดนไปด้วยอย่างเงี้ย ก็น่าจะไหวเหมือนกัน ไปลุย ลองดู ไม่ไหวก็ค่อยแบบกลับออกมารีก็ได้ พอดูแล้วมอนมันน่าจะกวนตีนพอสมควรเลย อุ๊ยไม่ได้โทษโทษ
見切りました。
มา
みんなが
ทุบไม่เดี๋ยวไอ้นี่มันตัวไฟไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมกูเอาไฟมาตีไฟบ้าไปเดี๋ยว
どの目が出るか
ฮะ
捕まえた。
แล้วไอ้พวกนี้มันโคตรแบบทำให้เราตีติดสตันบ่อยมากผมโคตรรำคาญเลยพวกนี้ เอาให้หมดเอาให้หมด อย่ารอดเอ้ยลงมาหน่อย มันกระเด็นอะไม่ใช่มันกระเด็น <laughs> มันกระเด็นอะ ร้อนแล้ว แต่ไปทีหนึ่ง เดี๋ยวไอ้พวกนั้นเก็บไว้ก่อน ได้ข่าวว่ามันมี โล่ด้วยใช่ไหม งั้นแค่นี้ก็น่าจะพอ ฟันไปก่อนฟันไปก่อนเอาให้มันเปิดโล่ก่อนเดี๋ยวเบนเฟลิงค่อยออกโรงทีหลังลูกใจเย็นโอเคมันเปิดแล้วมาทุบตบ มาเฟลิงเปิดนั่นแหละ burn มัน burn มัน burn มัน โอเคเก็บ skill ไป ไม่ต้องใช้เก็บไว้ใช้งวดหน้า ฟันฟัน นี่เนี่ย พอเถอะตายเถอะจบโอ้ ใช้เวลาไป เกือบนาทีนะเดี๋ยวอยู่4 วิเมื่อกี้ งั้นห้องนี้ก็ จัดมา ดูดมาก่อนเลย เปิดแปะน้ำแปะน้ำ ร้านเปิดไม่ใช่ร้าน <laughs> หลงตีแล้วตอนเนี้ย นี่แน่ไปเถอะกลับบ้านเก่าเถอะ เฮ้ยอย่าขังเราไว้ไม่เอา โอ้โหตัวนี้มันอึดนะเนี่ย โดดมา เปิด นี่แน่ เปิดน้ำด้วย ผมใส่เต็มอ่ะ เปิดเลยไหม หรือเก็บมันตีไว้เก็บมันตีไว้ดีกว่าวะแค่นี้พอละ โอเคโอ้โหตายเถอะพี่ครับ เห็นเรื่องมันเหลือติ่งหนึ่งเนี่ยมันกว่าจะตายเลยมันนานอยู่ด้วยนี่ โอเคเปิดก่อนนี่แน่ ไปไหนเราฮะ โดดมานี่ โหอยากจะเปิดไม้ตายอยู่เหมือนกันนะ นี่แน่ไปอายากะ เอามันเท่าหน่อย ตัวหนึ่งก็เอา โดนตัวเดียว <laughs> โดนตัวเดียวทำไงได้อะ เฮ้ยแต่เวลาเราพอมีอยู่ โอเคฮิวให้ นี่แน่ ปาดน้ำ ดูดมา เฮ้ย ทำไมมันไม่อยู่ใกล้กันเลยวะไอ้พวกเนี้ย ฮะ โอ้โหแล้วมันทำ skill เรา cooldown นานนาน ไม่อยากจะคิดเลย แล้วกว่า skill จะกดออกนะไปเปิดเลยไม่ไหวละ โคตรน่ารำคาญในตัวเนี้ย เออ ตายเถอะไปแล้วหนึ่ง ไปไหนอย่า โอเคโอ้โหเกือบจะไม่ทัน <laughs> นี่ขนาดว่ามันอวยตัวน้ำแข็งเลยเนี่ย ไป อะไรอยู่เนี่ย อย่าลีลาได้ไหมฮะ เก็บให้เสียลิงก่อน <laughs> เดี๋ยวมันไม่ทัน เปิด เอาไปอีกทีหนึ่งเสียลิงเก็บเร็ว โอเคเป็นในทุบ เสียลิงเปิด เยลันเปิด ไรเดนปาด
無我の境地へ。
ขี้หน่อยเถอะอัตราขี้ก็เยอะสวย
不正を逃げ道はありません。
ฟันไปฟันไป ฟันไปฟันไปแดดหลบโอ้ย นี่หลบแล้วเหรอ แทบจะไม่หลบเลยด้วยนะฮะ ฮะ ทุบ ตบไปทีหนึ่ง ผมต้องรอไปมั้ยเนี่ยเปิดเลยแล้วกัน แต่มันก็น่าจะวิ่งหนีเราแล้ว โอเคนั่นแหละ รออยู่รออยู่ โอ้โหโอ้เกือบตายอู้ โอ้โห ไม่ได้นะแบบเนี้ย เอาปาดเลยเด้ง มันเหมือนไม่เข้าเลย <laughs> จริงนะ เหมือนไม่เข้าจริงเดดโอ้จะตาย ฟันไปก่อนฟันไปก่อนเอามันให้ตายเอามันให้ตาย อย่าเถอะขอร้องโอ้โอ้กูจะเก็บพลังงานไว้เอาเยหลานไม่หิวก็ได้ โอ้ ลองจนไม่รู้จะล้อยังไงแล้ว อันนี้เจอใคร โอ้โหไอพวกหนุ่มๆนี้ แปะไปก่อนเลย แปะ เปิด
競争よ。
นี่เปิด นี่ดูไปอีกรอบหนึ่ง นี่อายากาศยังไม่มี skill ด้วยอุ้ยถ้ามีนะสวยจัดเลยพวกเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฟันมันไป นี่แน่ นี่แน่เดี๋ยวไอ้ไมตัวลบมันไม่มีหลอดเลือดขึ้นวะ เฮ้ย
踊りなさい。
เป็นอมตะหรือไงมึงฮะ
雨描きがたし。
ฮะ เปิดไปเลยแล้วกัน ตายเถอะพี่เอ้ยหัวลองละ มา
連気過信。
นี่แน่ เปิดเลยแล้วกัน ไม่ไหวละ ไป นี่แน่ ดูดมา เปิด
律令に従え。
เอาให้หมด
この件はわかるかい？
แปะน้ำ แปะน้ำ
あゆる
โอ้ย
踊りなさい。
โอ้ย เดี๋ยวมันมีก้อนหินอะไรมาจากไหนนี่ฮะ โอ้ยแล้วไอ้ตัวนั้นยังไม่ตายด้วยนะ นึกว่าตายไปแล้ว ท่านเรามีเวลา50วิ
念の
50วิกับตัวละครผมใกล้ตายแล้ว ให้ตายเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวหินมา หินมา
雨描きがたし。
โอ้ยากจริง เปิด เดี๋ยว skill ยังไม่มี โทษ
具現
นี่แน่
雪を
นี่แน่ โอเค โอ้โห เกือบตายอ่ะ อายากาศเกือบตาย โอเค ยังได้3ดาวอยู่ไป อันนี้ก็ลีลาเพราะงั้นเราต้องจบห้องแรกแบบ ให้ไวมากๆอ่ะ มาเลย หลบก่อน <laughs> ไอ้พวกนี้มันชอบทุบเลย หลบอีกทีหนึ่งเยี่ยหลันวิ่งโอเคเปิดรอเลย จะได้ไม่เสียเวลากันนี่เนี่ยเอา ขอด้วยขอด้วยโอเคดีมาก
師匠の技を食らいなさ
ปัน ปันโอ้ย
ここより
ฝ่าแต่
弱
หลบแล้วนะเนี่ย
逆
ทำไมมันยังมาฟันเราได้ล่ะฮะ มาไอ้พวกนี้ ก็โหเหมือนกันนะเนี่ย
裁きの雷。
โอ้เดี๋ยวโอ้ใจเย็นใจเย็น
みんなが
ร้องจนไม่รู้จะร้องไงแล้ว
終わ
โอเคเปิดเรียบร้อยสลิงเปิดเลยลูก หนูไม่เปิดตอนนี้ก็ไม่มีเวลาเปิดแล้วนะ
境地。
อย่าไปไหน <laughs> อยู่กับที่หน่อยโอเคฟันฟันรู้ต่อเนื่อง เหมือนจะง่ายนะแต่เอาจริงๆมันโคตรตึงเลย <laughs> โอเคมา ไอ้หนอนลีลา ไหนมัน โอ้โหลีลาจริงไปไหนเนี่ย จะโผล่ตรงไหนวะ
この件はわかるかい？雨描きがたし、
ปาด ปาด ปั๊บ
剣の
อายกะ ผมต้องเก็บไม้ตายตอนมันชูฮุกขึ้นมาป่ะเนี่ยอย่างตรงเนี้ย ไปเปิดเลย นี่แน่เปิด
天心直
นี่แน่ เอาให้เต็มเอาให้สุด โอ้โห นี่ขนาดว่าเปิดใส่ skill เต็มที่แล้วนะ ผมรู้สึกยังแบบมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นน่ะมันไม่ได้อวยตัวน้ำแข็งเลยอ่ะ เหมือนเอาตัวน้ำแข็งมาฆ่าน่ะ ไหนมัน ปาดน้ำ ปาดน้ำ
抑えをに。
เปิดเฮ้ย แล้ว น็อกไหมเนี่ยโอเคน็อกไหม เฮ้ยมันไม่น็อกอ่ะเฮ้ยมันไม่น็อกโอ้ เออ เออ โอ้โหเฉินเหอก็ไม่มี อายกะพี่ขอไม้ตายหน่อยลูกไม่งั้นเราไม่ทันแน่นอนเฉินเหอบัฟโอเค ปาด ปาดรอบนั่นแหละ เปิดไหม ไหนมัน มา ปัน เปิด
競争よ。
โอเค โอ้โห เราไม่มีเวลาได้ตีมันเท่าไหร่เลยอะเอาจริงนะ เลือดเหลือโคตรเยอะเว้ย
雪を前。
ไปไหนก็ไปมึงอะ ไปไหนละ โอ้ถ้ามีไม้ตายตรงนี้นะมันก็โอเคหรอก
踊りなさい。
แต่ผมไม่กล้าปล่อยแล้วเดี๋ยวมันก็หนีแล้ว เนี่ย ไอ้บ้า <laughs> เหลืออยู่30 วิ มา เปิดลม เปิดเลย ไปไหนไปไหนลงมาคุยกัน
わかるかい？
เปิดเฮ้ยมีเวลา10 วิ
に従え。
เร็วเข้า เออ นั่นแหละ เออโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะผ่าน ไม่ตายเถอะ แล้วอย่างนี้คนอื่นเขาเล่นตี้ไหนผ่านกันวะเนี่ย แต่ก็นะผ่านมาได้ก็ดีแล้ว ดีแหละน้ำตาจะไหล โอ้เรียกได้ว่าแบบเป็นอบิทที่ทำให้ผมรู้สึกเล่นแล้วตึงอ่ะตึงเครียดอ่ะ แต่ก็ผ่านมาได้ก็ดีแล้วหวังว่างวดหน้าเขาจะเปลี่ยนเอาไอ้หนอนนี้ออกไปสักทีนะคือมันไม่ได้อวยตัวน้ำแข็งเลยเว้ยอย่างอายากาศเฉินเหออย่างเงี้ย แต่ไอ้สองตัว แรกข้างล่างอ่ะอาจจะใช่อยู่แต่ไอ้หนอนนี่มันไม่ใช่เลย <laughs> มันน่าจะแบบแพ้ไฟฟ้าหรือแพ้อะไรพวกนั้นอ่ะโอเคครับยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ
刀は技を授け、巧み。